ตอนนี้เรามีสายจะพูดคุยกับคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาตินะครับที่ปรึกษาระดับ 11 นะครับกระทรวงนะครับท่านโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณหมอรุ่งเรืองสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณกำภูคุณรัชนีและพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่นะครับ
ครับคุณหมอครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านที่มีคิวจะไปฉีดวันพรุ่งนี้วันคงจะเสพข่าวมาเยอะพอสมควรฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้มา ก็มีวัคซีนอยู่สองยี่ห้อ
อืม
ก็คือซิโนแวคกับแอสตราตอนนี้คนก็
ครับ
ชอบถามว่าเอ๊ะไปรับ ซิโนแวคแล้วเป็นยังไงนะแอสตราเป็นยังไงฟังไปฟังมาเหมือนกับคนที่ไปรับแอสตราเนี่ยเกิดผลอันไม่พึงประสงค์ที่มีการพูดถึงกันในเชิงข่าวเยอะมาก
อืม
นะครับก็เลยอยากจะถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับ
ครับคือต้องเรียนว่าโดยภาพรวมนะครับเราใช้คำที่ถูกต้องแล้วนะครับคือเหตุการณ์หรืออาการไม่พึงประสงค์นะครับ คือบางทีจะมีการพูดว่าอาการข้างเคียงอาการแพ้อะไรเนี่ย
ครับ
ขอให้ใช้คำใหญ่ก่อนคือไม่พึงประสงค์
อืม
ทีนี้เนี่ยเราบอกว่าวัคซีนทุกตัวในโลกนี้ที่เราทำออกมาเนี่ยสิ่งที่พึงประสงค์มีอย่างเดียวคือขอให้ภูมิคุ้มกันขึ้น
อืม
เพื่อป้องกันอาการการเสียชีวิตนะครับเพื่อป้องกันเรียกว่าภาวะป่วยรุนแรงนะครับและก็ป้องกันอาการแพร่เชื้อได้ ทีนี้วัคซีนขณะนี้เนี่ยที่ใช้ในประเทศไทยสำหรับโควิด -19 มีอยู่2ตัว คือซิโนแวคกับแอสตราเซเนกา
ครับ
สิ่งแรกที่หมอขอเน้นย้ำก่อนนะครับก็คือทั้งคู่เนี่ยปลอดภัย
อืม
และมีเรียกว่ามี สิ่งที่พึงประสงค์หรือประสิทธิผลเนี่ยดี
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าอาการพึงประสงค์มีไหมตอบว่ามีนะครับทีนี้มันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่เกี่ยวกับวัคซีน
อืม
หมอขอเรียนนะครับว่า ตัวซิโนแวคเมื่อเรามาเทียบกับแอสตราเซเนกาแล้วเนี่ยเราพบว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยมีอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยมากกว่า
อืม
นะครับที่มากกว่ายังไงบ้างเช่นพอฉีดมาแล้วเนี่ยคุณคำภูคุณรัชนีคงจำได้ตอนเราเป็นเด็กๆนะครับ
ครับ
เราได้วัคซีนเนี่ยก็จะมีปวดแขนเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับที่เราเจอได้ตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าไปนอนพักห้องพยาบาลนะหรือกินน้ำหรือกินพาราแล้วก็หาย
อืม
ถามว่าวัคซีนเนี่ยเจอแบบนี้ได้ไหมบอกเจอได้นะครับ
อืม
สิ่งที่เจอได้คืออย่างเช่นแอสตราเซเนกาที่เจอมากกว่าเนี่ยก็คือกลับมาแล้วเนี่ยอาจจะมีไข้
ครับ อืม
ปวดแขนมีอาการท้องเสียได้มีอาการอื่นๆได้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เราดูกลุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยจะเจอประมาณ
ครับ
30% ร้อยละ
อืมอืม
30ก็ขอให้ท่านเนี่ยสังเกตตัวเองกลับมาเนี่ยทานยาพาราเซตามอลไปก่อนได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ทานน้ำมากๆแล้วดูอาการประมาณ
อืม
1-2 วัน
ครับ
ถ้าสังเกตแล้วอาการไม่ดีขึ้นอย่างเช่นมีอาการหนักมากขึ้นเหนื่อยหอบ
ครับ
หรือว่าอ่อนเพลียมากอันนี้ท่านรีบไปพบแพทย์นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีอาการรุนแรงต้องบอกเลยนะครับ
ครับ อืม อืม
วัคซีนเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยในขณะที่ซิโนแวคเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยน้อยกว่า
ครับ อ่า
นะครับน้อยกว่า
คุณหมอครับ
และบอกว่าครับผม
คำถามก็คือว่าทำไมแอสตราเซเนกาถึงมีมากกว่าซิโนแวคผลอันไม่พึงประสงค์เนี่ยนะฮะ
อาการเหรออืม
ครับเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยต่างกันครับ
อืม
ตัวซิโนแวคเนี่ยที่หมอเคยพูดแต่ต้นแล้วนะครับเราใช้เทคโนโลยีดั้งเดิม นะครับเหมือนไข้หวัดใหญ่เหมือนอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยอาการไม่พึงประสงค์น้อยกว่า
อืม อืม
ในขณะที่แอสตราเซเนกาเนี่ยมีการนำเรียกว่าไวรัสเวกเตอร์เข้าไปตัวไวรัสที่เรานำเข้าไปก็คืออะดีโนไวรัส
อืม
นะครับแล้วก็มีเรื่องการเป็นรุ่นใหม่นะฮะถ้าเราเอาแอสตราเซเนกาเนี่ยไปเทียบกับพวกกลุ่ม mRNA หรือพวกที่เราได้ยินกันนะครับคือไฟเซอร์โมเดอร์นาอันนี้ก็เจอมากกว่าเหมือนกันนะฮะเจอมากขึ้น
อืม อืม อืม
บอกว่าระดับเนี่ยพบได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือที่หมออธิบายเรื่องอาการไม่พึงประสงค์ตั้งแต่แรกนะครับก็คือว่าขอให้มันอยู่ในระดับที่ เรียกว่าไม่ถึงขนาดว่าเจ็บป่วยรุนแรง
อืม
หรือนะฮะเสียชีวิตซึ่งตรงนั้นเรารับไม่ได้เราก็จะมีการเฝ้าระวังมาโดยตลอดครับ
ครับ อืม ก็คือคุณหมอกำลังบอกว่าไม่ต้องเขวเพราะบางคนก็จะไปรับแอสตราเซเนกากำลังถามตัวเองว่าจะขอเปลี่ยนมาเป็นซิโนแวคได้ไหมบางคนก็มีแบบนี้นะ
อืมบางคน
เออ
ใช่ครับคล้ายๆตอนต้นเลยเราเอาซิโนแวคมานะครับก็มาขอหมอฉีดแอสตราเซเนกา
จ้องเลยว่าล็อตไหนจะเข้า
ครับ
อืม
พอตอนนี้เป็นแอสตราเซเนกาจะกลับไปซิโนแวคนะครับคือต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยบอกว่ามันมีข้อดีนะครับแล้วมันก็มีอาการไม่พึงประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับอย่างตัวแอสตราเซเนกาเนี่ยระดับที่ป้องกันการติดเชื้อเนี่ยมีมากกว่าและขึ้นเร็วกว่า คือขึ้นเร็วหมายว่าภูมิคุ้มกันขึ้นโดยเร็วนะครับอย่างเช่นจะเห็นว่าพื้นที่ระบาดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขนำไปให้ก่อนเลย
อืม
แล้วพอฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยภูมิขึ้นละ
อืม อืม
อีกเข็มหนึ่งเนี่ยอาจจะเว้นไป16สัปดาห์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นซิโนแวคเนี่ยระดับภูมิที่ขึ้นเนี่ยควรครบ2เข็มก่อน
ครับ
นะครับอย่างน้อยต้องฉีด2เข็มถึงจะคุมได้
อืม
อันนี้คือข้อดีนะครับ
ครับ
ในขณะที่ซิโนแวคข้อดีก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมรายการผู้ฟังรายการเนี่ยคุณกำภูรัชนีต้องเข้าใจก่อนตรงนี้มันคือความแตกต่างแต่มีประโยชน์ทั้งคู่
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่ว่าถึงบอกว่าวัคซีนอะไรก็ตามดีทุกตัวนะครับ
ครับ
ถามว่าตัวแอสตราเซเนกาเนี่ยณขณะนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่ดีไหมมีความปลอดภัยไหมทั่วโลกฉีดมากครับ
อืม
แล้วก็ข้อมูลความไม่ปลอดภัยเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้
ครับ
นะครับแต่อาการต่างๆอย่างเช่นความไม่สบายตัว ในเด็กเนี่ยในคนอายุน้อยเกิดมากกว่าผู้ใหญ่
อืม
ในผู้หญิงเกิดมากกว่าผู้ชาย
ครับ
อันนี้ข้อมูลออกมาชัดเจนนะครับ
อืม
ครับ คุณหมอครับ เรื่องอายุเนี่ยยังเป็นแบบเดิมๆที่เราเคยฟังกันมาไหมว่าเอ๊ะถ้าเป็นผู้สูงอายุ59 60ขึ้นไป ควรจะฉีดแอสตร้าเซเนกาแล้วก็ถ้าเป็นอายุน้อยลงมาเป็นซิโนแวคยังเป็นข้อมูลนี้อยู่ไหมครับหรือว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง
คือต้อง ครับต้องบอกว่านะครับว่าณขณะนี้เนี่ยถามว่าในคนสูงอายุเนี่ยควรฉีดตัวใดบอกว่าฉีดได้ทั้งสองตัว
อืม
นะครับแต่มันก็มีข้อดีอย่างเช่นว่าแอสตราเซเนกาขณะนี้เนี่ยฉีดปุ๊บภูมิคุ้มกันเนี่ยลดความเสี่ยงเรามีเสี่ยงอยู่3เสี่ยงนะครับคือเสี่ยงเสียชีวิตเสี่ยงเป็นหนักเรียกว่าเสี่ยงตายเสี่ยงเป็นรุนแรงแล้วก็เสี่ยงติดเชื้อแพร่เชื้อแอสตราเซเนกาเนี่ยในเข็มแรกเนี่ยจะป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้เร็วกว่าซิโนแวค
ครับ อืม อืมอืม
นะครับแต่ขณะเดียวกันอาการไม่พึงประสงค์ถามว่ามากกว่าซิโนแวคไหมตอบว่ามากกว่าแต่ไม่มากเพราะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยพอได้แอสตราเซเนกาไปยกตัวอย่างอย่างคุณแม่ผมที่ไปรับวัคซีนมานะครับ
อืม ครับ
ก็มีอาการเล็กน้อยฮะเหมือนครั่นเนื้อครั่นตัวท่านกินยาพาราดื่มน้ำก็ปกติละ
อืม
นะครับตรงนี้มันก็จึงเป็นสิ่งที่บอกว่าคำแนะนำเนี่ยขณะนี้ใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ
อืม
คุณหมอคะมีคำถามจากแฟนๆรายการนะคะท่านที่ทานยาคุมกำเนิดอยู่นะคะ ควรจะหยุดยาไหมคะแล้วหยุดกี่วันคะ
คืออย่างนี้ถ้าทานต่อได้ครับคือบอกตรงๆเลยเราเห็นข้อมูลที่แชร์มายาไมเกรนหยุดยาตัวนั้นหยุดยาตัวนี้หยุดนะครับท่านยกเว้นหมอเรียนตรงๆจะมีอยู่ตัวเดียวคือกลุ่ม NSAID หมายถึงว่าอย่างเช่นว่าเวลาเราปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกยาที่ไม่ใช่พาราเซตามอลแล้วเราเอามาทานเนี่ยครับที่มีฤทธิ์กับกระเพาะหรือจะไม่มีฤทธิ์กับกระเพาะกลุ่มพวกนี้ควรจะหยุดก่อนอย่างไรก็ตามเนี่ยพอท่านไปถึงหน้างาน จะมีคุณหมอคุณพยาบาลดูแลท่านนำยาที่ท่านทานแล้วเนี่ยไปดูได้
อืม
นะครับแต่ถ้าท่านไม่สบายใจจริงๆขอให้ท่านปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านอยู่คุณหมอประจำตัวท่านจะมีคำถามมากมายนะครับบอกว่าถ้าเป็นโรคเนี้ยฉีดได้ไหมโรคนี้ฉีดได้ไหมจริงๆกลุ่มคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่ดีเพราะท่านคือกลุ่มเสี่ยง
อืม
แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับอย่างเช่นว่ามีผู้ป่วยมะเร็งโทรมาถามหมอหมอบอกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะถามคุณหมอประจำตัวก่อนเพราะอะไรครับมะเร็งมันมีหลายระยะบางระยะเป็นระยะที่ร่างกายเนี่ยเรียกว่าทรุดโทรมมากอันนี้ยังไม่ควรฉีดคือรอให้ร่างกายเราดีขึ้นก่อนนะครับ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปรึกษาทั้งคุณหมอที่ดูแลท่านและ ที่จุดบริการเนี่ยเราจะมีการให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อคัดกรองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วชากาแฟหรือยาไมเกรนเพราะว่ากรณีของหญิงวัย 46 ปีเนี่ยนะคะได้ข่าวว่าเขาเป็นไมเกรนด้วยนะ
เอาทีละอย่างเอาไมเกรนก่อนเอายาไมเกรนก่อน
ค่ะ
เนาะยาไมเกรน
ครับ ยาไมเกรนต้องบอกว่ามันจะมีจริงๆมันไม่ใช่ยาไมเกรนนะฮะแต่มันจะเป็นกลุ่มในเรื่องที่กลุ่มที่หมอพูดให้ฟังครับก็คือกลุ่มที่ต้านการอักเสบอย่างรุนแรงแล้วก็ไม่ใช่พาราเซตามอล
อืม
กลุ่มพวกนี้จริงๆถ้าก่อนจะไปรับวัคซีนเนี่ยอาจจะขอให้เว้นก่อนนะครับ
อืม
ประมาณ1สัปดาห์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามยาไมเกรนไม่ได้สรุปแปลว่ายาไมเกรนต้องหยุดหมดนะครับ
อืม
อืม
คือยาไมเกรนมีหลายกลุ่มมากๆบางกลุ่มเนี่ยมันไม่ใช่ยาไมเกรนแต่เอามาใช้รักษาไมเกรนนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราไปเหมารวมอย่างนั้นมันจะยิ่งงงกันไปใหญ่เลยนะครับแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็ยาต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยข้อเท็จจริงนะครับข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่ต้องหยุดครับแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจเนี่ยขอให้ถือยาไปให้หน้างานก็คือคุณหมอที่จุดคัดกรองเนี่ยดูนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เออ
หมอคงตอบเป็นภาพรวมแบบนี้ดีกว่าถ้าไปบอกตัวนั้นหยุดโรคแต่ละโรคเนี่ยมียาแบบหลายกลุ่มมากและหลายชนิด
ค่ะ
อืม
พอเราตอบเหมารวมเนี่ยจะไม่ดี
อ่าถือยา
ครับ
นะครับแต่โดยปกติต้องบอกว่าคนปกติเขาไม่กินยากันอยู่แล้วนะครับ
ไปด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสบายใจได้แต่ถ้าท่านมีอาการผิดปกติท่านถือยาที่ท่านทานประจำไปแล้วไปที่หน้างาน นะครับหรือท่านปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านอยู่
ครับ
ก็จะได้คำตอบนะครับ
เออ
อ่ะ
นี่ฮะก็พูดถึงก็ถือยาไปหาหมอ
ค่ะ
อันที่อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ
ครับ
ชากาแฟ
ชากาแฟแอลกอฮอล์
ชา
อืม
อืม
กาแฟจริงๆไม่เกี่ยวข้องนะครับแต่
ฮะ
อืม
ว่าแน่นอนนะช่วงที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าเราดื่มมากเราดื่มเข้าไปมากกาแฟทั้งชาเนี่ยการพักผ่อนมันไม่เพียงพอครับ
อืม
จึงบอกว่าก่อนไปฉีดวัคซีนเนี่ยอยากให้พักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
นะครับถามว่าคงต้องแบบเป็นศูนย์เลยไม่ดื่มเลยใช่ไหมบอกไม่ใช่ปกติ การดื่มกาแฟหรือดื่มชาที่มีประโยชน์เนี่ยอยู่ที่วันละแก้วหนึ่งโดยประมาณโดยเฉพาะช่วงเช้านะครับ
อืม
จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ
เออ
แอลกอฮอล์ล่ะคะ
แอลกอฮอล์ล่ะครับเผื่อบางคน
แอลกอฮอล์นี่พูดได้ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าท่านจะฉีดวัคซีนเนี่ย
ครับ
คือถึงแม้ท่านไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยท่านก็ไม่ควรดื่มอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เออ
เป็นเรื่องที่ว่าไม่ควรดื่มไม่ควรอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าช่วงจะฉีดวัคซีนเนี่ยขอให้ท่านเว้นนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่า มันมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาอีกหลายปัจจัยนะครับที่จะไปกระตุ้นโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆบางทีที่หมอบอกนะฮะอาการไม่พึงประสงค์เนี่ย
ครับ
อืม
มันมีทั้งเกี่ยวกับวัคซีนและไม่เกี่ยวกับวัคซีนนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่เรานับรวมหมดเลยอย่างเช่นบางคนเนี่ยเราตรวจสอบออกมาแล้วพิสูจน์มาแล้วพอคนเนี้ยพอฉีดวัคซีนไปแล้วอยู่ๆเป็นหัวใจวายตายเฉียบพลันเสียชีวิตเฉียบพลันปรากฏว่าจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนเลยนะครับ
ครับ
อืม
แต่มันเป็นจากสาเหตุอื่นครับ
ค่ะคุณหมอคะจนถึงตอนนี้เนี่ยมีข่าวคนนั้นเสียชีวิตหลังรับวัคซีนกี่วันกี่วันตอนนี้สรุปออกมาหรือยังคะว่ามีผู้เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
อืม
-19 หรือยังคะในประเทศไทย
ต้องบอกว่าเรามีระบบดูแลนะครับคือเรายอมไม่ได้อยู่แล้วครับถ้ามีคนเสียชีวิตแล้วมาเกี่ยวข้องกับวัคซีน เกินกว่าที่เราจะยอมรับได้เพราะว่าอะไรครับมันเกิดผลกระทบกับคนหมู่มากจริงๆ บอกว่าเราดูแลยังไงตั้งแต่พอเราทราบข้อมูลนะครับว่าฉีดวัคซีนแล้วป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตจะมีทีมเข้าไปสอบสวนดูแลนะครับรวมถึงพิสูจน์เก็บข้อมูลด้านการแพทย์ด้านระบาดวิทยาด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งหมดแต่อีกมุมหนึ่งหมอต้องเรียนนะครับมันจะมีมุมเรียกว่ามุมการดูแล ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หมอยกตัวอย่างนะครับเอาตัวหมอเองก็ง่ายสุดเลยไปฉีดวัคซีนปุ๊บกลับมาเนี่ยอยู่ๆเสียชีวิตเฉียบพลันเลยเอายกตัวอย่างที่รุนแรงที่สุดเลยนะครับ
อืม
ถามว่าต้องพิสูจน์ไหมว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวขอให้ท่านยื่นเรื่องเข้ามาเลย
อืม
เราดูที่ความเสียหายพอฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิต
อืม
ขอโทษนะครับเสียชีวิตก็คือตัวหมอเองเสียชีวิต
อืม
อันเนี้ยจะมีกรรมการขึ้นมาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าเรามองประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งคือยังมีการชดเชยไปก่อนแต่ไม่มองว่าถูกหรือผิดนะครับแต่ขณะเดียวกันก็คือเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนเนี่ยเราชดเชยละแต่เมื่อเราพิสูจน์ไปเนี่ยขอให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการพิสูจน์
อืม อืม อืม
ยกตัวอย่างตอนนี้มีประมาณ30คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตตามหลังก็คือมีอาการไม่พึงประสงค์แต่ไม่ได้สรุปนะฮะว่าคำว่าไม่พึงประสงค์แปลว่าไม่ต้องอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ขณะนี้ใน30คนเนี่ยเราบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับคือไม่เกี่ยวกันเลยไปได้12คน
อืม
ยังเหลือ18คนซึ่งต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าบางครั้งการรวบรวมหลักฐานต่างๆทางข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องมาประมวลรวมกันและเข้าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
ที่มาจากทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าบางรายเนี่ยเอ๊ะทำไมเราชดเชยไปแล้วแต่ผลประกาศออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง
อืม
ต้องเรียนตามตรงเลยนะครับมันคนละเรื่องกันไอ้ตรงชดเชยเนี่ยคือมีความเสียหาย
ครับ อืม
และเราดูแลเบื้องต้นในแง่มุมของการเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนส่วนการพิสูจน์ว่าถูกผิดเกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราจะนำมาใช้ในการยกเลิกการฉีดวัคซีนไหมนะครับหยุดเพื่อตรวจสอบมันมีอีกหลายมาตรการทั้งหมดที่ทำทางกระทรวงสาธารณสุขทำเพื่อนะฮะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความปลอดภัยเป็นลำดับแรก
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยปลอดภัยจากวัคซีนด้วยนะครับขณะเดียวกันก็คือปลอดภัยจากโรคโควิด
อืม
-19 และประเทศเราเนี่ยจะก้าวข้ามวิกฤตไปครับ
ครับ ครับคุณหมอครับมันมีคำหนึ่งที่เราพูดกันในเชิงข่าวก็พูดกันเยอะ ว่าถ้าฉีดเยอะๆในปริมาณมากๆเช่นอาจจะ 60-70% ของประชากร มันจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่คำว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันคืออะไรฮะคุณหมอ
ครับหมอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นโรคไข้หวัดใหญ่กันแล้วกันนะครับ
ครับ
เราในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเราฉีดวัคซีนให้ประมาณ85คนใน100คนอีก 15คนไม่ได้ฉีด
อืม ครับ
อีก15คนเนี่ยจะปลอดภัยจากโรคไข้หวัดใหญ่ไปด้วยเพราะว่าพอเชื้อเข้ามาเนี่ยจะเจอคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเชื้อมันแพร่ต่อไม่ได้ครับหมออธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับเข้ามา
อ๋อ
อย่างสมมติบ้านหมอเนี่ย10คนฉีดไปแล้ว8คนอีก2คนไม่ฉีด
อืม
พอเชื้อจะติดเนี่ยมันคงไม่โชคร้ายมาติดคนที่ไม่ได้ฉีดอย่างเดียวส่วนใหญ่มันจะติดคนที่ไม่ได้ฉีดก่อน
อืม
ถ้าติดคนที่ไม่ได้ฉีดก็พอไปแพร่ก็แพร่ไม่ได้เพราะคนอื่นส่วนใหญ่ฉีดนะครับก็จะเป็นตัวเป็นเรียกว่าจำนวนการระบาดเนี่ยลดลงแต่ถ้า10คนไม่ได้ฉีดเลย
อืม อ๋อ
สมมติหมอเข้าไปในบ้านเอาไปติดคุณพ่อคุณแม่ลูกภรรยาอ๋อนี่ไปกันหมดเลยครับ
อืม
ภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือแบบนี้ครับก็คือป้องกันพอภาพรวมสุดท้ายคน10คนอาจจะไม่มีใครติดเชื้อเลยเมื่อเชื้อเข้ามานะครับ
ครับ
โควิด -19 เช่นกันเรามองว่าขณะนี้เราตั้งเป้าหมายจะฉีดให้ได้มากกว่า70%และถ้าดูจากปริมาณวัคซีนที่จะเข้ามาปีนี้ครับคือ100
อืม
ล้านโดสใช่ไหมครับ
ครับ
และปีหน้าต้นปีหน้าอีก50 ดังนั้น150เนี่ยถ้าหาร2ก็จะเกินจาก
อืม
ปริมาณประชากรเราได้ซ้ำนะครับแต่มันเป็นการต้องทยอยให้
อืม ครับ
นะครับและขณะเดียวกันเราไม่สามารถนำวัคซีนเข้ามาครั้งเดียว150 ล้านโดสและฉีดไปพร้อมกัน
อืม
สังเกตนะครับตอนนี้จะมีข้อติดขัดมีจังหวะที่ขาดบ้างไม่ทันบ้างเพราะวัคซีนเข้ามาบางวันก็100,000 บางวัน
อืม อืม ครับ
200,000 ล้านหนึ่งเชื่อไหมครับคุณกำภูคุณรัชนีเราฉีดได้กี่วันครับวันหนึ่งเนี่ยเราฉีดได้500,000ปรากฏว่า2วันหมดละ
ค่ะ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยบางทีมันมีความขาดตอนจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ขอความเห็นใจด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับฟังคุณหมอแล้วก็กระจ่างชัดแล้วนะฮะขอบพระคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับด้วยความยินดีนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณหมอรุ่งเรืองนะครับกิจผาติก็ชัดเจนนะครับท่านโฆษกกระทรวงก็อธิบายนะครับชัดว่าทั้งสองยี่ห้อก็ถือว่า
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแหละเพียงแต่ว่าผลอันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นจากแต่ละตัวอาจจะแตกต่างกันบ้างด้วยความที่เทคโนโลยีการผลิตนะครับที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า